ลูกกระตุกลูกโอ้โหสวยครับแทงดักเข้าไปหนึ่งทีแทงดักเข้าไปหนึ่งที สวัสดีครับผมวันนี้เป็นการชกของเจ้ามนุษย์ท่อนซุงโคทาโร่นี่โอ้โหคู่ชกนี่ติดตัวนี่ยกที่หนึ่งนี่เริ่มแล้วนะครับ คู่ชกนี่ติดตัวตลอดครับตัวนี้มวยสร้างพี่ดากี้ครับดากี้ อยู่ใกล้ๆกันนี่ครับยิมอยู่ใกล้กันนี่เคยต่อยกันครั้งหนึ่งครับคู่นี้แต่ก็ถอดเสื้อครับมุมน้ำเงินของพี่ดากี้ชนะเจ้าโคทาโร่แพ้มา วันนี้เจอกันครั้งที่สองครับวันนั้นเป็นการลงนวมใหญ่ครับไม่ไม่ลงในสถิติแต่วันนั้นแพ้ไม่มีแรงครับโคทาโร่ วันนี้เจอกันอีกครั้งครับคู่ชกเคยชนะมาก็ได้ใจครับเดินใส่อย่างเดียวเลยครับ เราไปดูเกมการชกบนเวทีครับผมจะไม่พูดมากครับดูเกมการชกบนเวทีครับว่า คู่นี้เป็นยังไงระหว่างคนที่เคยชนะมากับแพ้มาครับ ชนะก็ได้ใจเดินใส่อย่างเดียวครับผม <laughs> ชมกันชกบนเวทีครับ
いっぷん経過。ファーストラウンド終了。 Round two、 last round。残りさんじゅう。
試合終了。このように判定に入ります。それでは判定をお願いいたします。判定。いっ者青、に者ドロー、以上いち対ゼロ、規定に達しません。この試合はドロー、引き分けです。